จู่ๆ เจ้าทอง แมวส้มอ้วนกลมประจำตลาด ที่ปกติจะเดินเชิดใส่ทุกคน ก็พุ่งเข้าตะปบขาคุณยายคนหนึ่งที่กำลังจะก้าวข้ามถนนอย่างรุนแรง จนทุกคนตกใจ ยายพยายามสลัดขาออก เพราะคิดว่ามันแค่จะอ้อนขอปลาทูเหมือนทุกครั้ง แต่เจ้าทองกลับจิกเล็บลงบนชายผ้าถุงแน่น ไม่ยอมให้ยายก้าวเดินไปไหนแม้แต่นิดเดียว ผู้คนรอบข้างเริ่มรุมดู และขำกับท่าทางเอาแต่ใจของมัน ทว่าเสี้ยววินาทีต่อมา เสียงเบรกดังสนั่นลั่นทุ่ง พร้อมรถบรรทุกคันยักษ์ที่เบรกแตกพุ่งทะยานผ่านหน้ายายไปเพียงไม่กี่คืบ ลมแรงจากรถพัดเอาฝุ่นตลบจนยายเกือบล้ม ถ้าเจ้าทองไม่ล็อกขาเอาไว้ ยายคงกลายเป็นร่างไร้วิญญาณไปแล้ว แววตาของเจ้าทองที่มองยายหลังเหตุการณ์สงบลงนั้น ไม่มีความหยิ่งหลงเหลืออยู่เลย จากแมวที่คนมองว่าแค่จะมาขอส่วนบุญ กลับกลายเป็นฮีโร่สี่ขาที่ยอมเสี่ยงชีวิตเข้าแลกเพื่อรั้งชีวิตยายเอาไว้ในวินาทีเป็นตายที่ไม่มีใครคาดคิดจริงๆ